วิญญาณไม่ใช่สิ่งที่ท่องเที่ยว สาติ ได้ยินว่าเธอมีทิฏฐิอันชั่วเห็นปานนี้เกิดขึ้นว่า เราย่อมรู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วว่า วิญญาณนี้นั่นแหละย่อมแล่นไป ย่อมท่องเที่ยวไป หาใช่สิ่งอื่นไม่ดังนี้จริงหรือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ย่อมรู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วว่า วิญญาณนี้แหละย่อมแล่นไป ย่อมท่องเที่ยวไป หาใช่สิ่งอื่นไม่ดังนี้จริง สาติ วิญญาณนั้นเป็นอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสภาวะที่พูดได้รับรู้ได้ย่อมเสวยวิบากของกรรมทั้งหลายทั้งส่วนดีทั้งส่วนชั่วในที่นั้นๆนั่นเป็นวิญญาณ โมฆบุรุษ เธอรู้ทั่วถึงธรรมอย่างนี้ที่เราแสดงแล้วแก่ใครเล่า โมฆบุรุษ วิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม คือสิ่งที่อาศัยปัจจัยแล้วเกิดขึ้น เราได้กล่าวแล้วโดยอเนกปริยาย ถ้าเว้นจากปัจจัยแล้วความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณมิได้มีดังนี้มิใช่หรือ โมฆบุรุษ ก็เมื่อเป็นดังนั้นเธอกล่าวตู่เราด้วย ขุดตนเสียด้วย จะประสบสิ่งมิใช่บุญเป็นอันมากด้วย เพราะทิฏฐิที่ตนถือชั่วแล้ว โมฆบุรุษ ก็ความเห็นนั้นของเธอจักเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนาน ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสถามภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความนั้นเป็นอย่างไร ภิกขุสาติเกวัตบุตรนี้ จะเป็นผู้ทำความเจริญในธรรมวินัยนี้ได้บ้างหรือไม่ ข้อนี้จะมีได้อย่างไร ข้อนี้มีไม่ได้เลยพระเจ้าข้า เมื่อภิกขุทั้งหลายทูลอย่างนี้แล้ว ภิกขุสาติเกวัตบุตร นั่งนิ่งเก้อเขินคอตกก้มหน้าซบเซา ไม่มีปฏิภาณ พระผู้มีพระภาคทอดพระเนตรเห็นดังนั้นแล้วได้ตรัสว่า โมฆบุรุษ เธอจักปรากฏด้วยทิฏฐิอันชั่วของตนนั้น เราจักสอบถามภิกขุทั้งหลายในที่นี้ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอย่อมรู้ทั่วถึงธรรมที่เราแสดงแล้วเหมือนสาติภิกขุ กล่าวตู่เราด้วย ขุดตนเสียด้วย จะประสบสิ่งมิใช่บุญเป็นอันมากด้วย เพราะทิฏฐิที่ตนถือชั่วแล้วดังนี้หรือ ข้อนี้ไม่มีเลยพระเจ้าข้า เพราะวิญญาณอาศัยปัจจัยแล้วเกิดขึ้น พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วแก่พวกข้าพระองค์โดยอเนกปริยาย ถ้าเว้นจากปัจจัยแล้วความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณมิได้มี ภิกขุทั้งหลายดีละ พวกเธอรู้ทั่วถึงธรรมที่เราแสดงอย่างนี้ ถูกแล้ว ภิกขุทั้งหลาย วิญญาณอาศัยปัจจัยแล้วเกิดขึ้น เราได้กล่าวแล้วโดยอเนกปริยาย ถ้าเว้นจากปัจจัยแล้วความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณมิได้มี ก็แต่ภิกขุสาติเกวัตบุตรนี้กล่าวตู่เราด้วย ขุดตนเสียด้วย จะประสบสิ่งมิใช่บุญเป็นอันมากด้วย เพราะทิฏฐิที่ตนถือชั่วแล้ว ความเห็นนั้นของโมฆะบุรุษนั้นจักเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนาน ภิกขุทั้งหลายวิญญาณอาศัยปัจจัยใดๆเกิดขึ้นก็ถึงความนับด้วยปัจจัยนั้นๆวิญญาณอาศัยจักษุและรูปทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่าจักษุวิญญาณ วิญญาณอาศัยโสตะและเสียงทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่าโสตะวิญญาณ วิญญาณอาศัยคานะและกลิ่นทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่าคานะวิญญาณ วิญญาณอาศัยชิวหาและรสทั้งหลายเกิดขึ้นก็ถึงความนับว่าชิวหาวิญญาณ วิญญาณอาศัยกายะและโผฏฐัพพะทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่ากายวิญญาณ วิญญาณอาศัยมนะและธรรมทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่ามโนวิญญาณ เปรียบเหมือนไฟอาศัยเชื้อใดๆติดขึ้น ก็ถึงความนับด้วยเชื้อนั้นๆไฟอาศัยไม้ติดขึ้นก็ถึงความนับว่าไฟไม้ ไฟอาศัยป่าติดขึ้นก็ถึงความนับว่าไฟป่า ไฟอาศัยหญ้าติดขึ้นก็ถึงความนับว่าไฟหญ้า ไฟอาศัยโคไมติดขึ้นก็ถึงความนับว่าไฟโคไม ไฟอาศัยแกลบติดขึ้นก็ถึงความนับว่าไฟแกลบ ไฟอาศัยหยากเยื่อติดขึ้นก็ถึงความนับว่าไฟหยากเยื่อฉันใด ภิกขุทั้งหลายฉันนั้นก็เหมือนกัน วิญญาณอาศัยปัจจัยใดๆเกิดขึ้นก็ถึงความนับด้วยปัจจัยนั้นๆวิญญาณอาศัยจักษุและรูปทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่าจักษุวิญญาณ วิญญาณอาศัยโสตะและเสียงทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่าโสตะวิญญาณ วิญญาณอาศัยคานะและกลิ่นทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่าคานะวิญญาณ วิญญาณอาศัยชิวหาและรสทั้งหลายเกิดขึ้นก็ถึงความนับว่าชิวหาวิญญาณ วิญญาณอาศัยกายะและโผฏฐัพพะทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่ากายวิญญาณ วิญญาณอาศัยมนะและธรรมทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่ามโนวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายย่อมเห็นขันธ์ห้าที่เกิดขึ้นแล้วหรือไม่ เห็นพระเจ้าข้า เธอทั้งหลายย่อมเห็นว่าขันธ์ห้านั้นเกิดขึ้นเพราะอาหารเช่นนั้นหรือ เห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า เธอทั้งหลายย่อมเห็นว่าขันธ์ห้านั้นมีความดับเป็นธรรมดาเพราะความดับแห่งอาหารเช่นนั้นหรือ เห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ความสงสัยย่อมเกิดขึ้นเพราะความเคลือบแคลงว่าขันธ์ห้านี้มีอยู่หรือไม่หนอ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ความสงสัยย่อมเกิดขึ้นเพราะความเคลือบแคลงว่าขันธ์ห้าเกิดขึ้นเพราะอาหารนั้นหรือไม่หนอ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ความสงสัยย่อมเกิดขึ้นเพราะความเคลือบแคลงว่าขันธ์ห้านั้นมีความดับเป็นธรรมดาเพราะความดับแห่งอาหารนั้นหรือไม่หนอ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า บุคคลเห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่าขันธ์ห้านี้เกิดขึ้นแล้วย่อมละความสงสัยที่เกิดขึ้นเสียได้เช่นนั้นหรือ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า บุคคลเห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริง ว่าขันธ์ห้าเกิดเพราะอาหารนั้นย่อมละความสงสัยที่เกิดขึ้นเสียได้เช่นนั้นหรือ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า บุคคลเห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่าขันธ์ห้านั้นมีความดับเป็นธรรมดาเพราะความดับแห่งอาหารนั้น ย่อมละความสงสัยที่เกิดขึ้นเสียได้หรือ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า เธอทั้งหลายหมดความสงสัยในข้อว่า ขันธ์ห้านี้เกิดแล้วแม้ดังนี้หรือ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า เธอทั้งหลายหมดความสงสัยในข้อว่า ขันธ์ห้าเกิดเพราะอาหารนั้นแม้ดังนี้หรือ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า เธอทั้งหลายหมดความสงสัยในข้อว่าขันธ์ห้านั้นมีความดับเป็นธรรมดาเพราะความดับแห่งอาหารนั้นแม้ดังนี้หรือ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า เธอทั้งหลายเห็นดีแล้วด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริง ว่าขันธ์ห้านี้เกิดแล้วดังนี้หรือ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า เธอทั้งหลายเห็นดีแล้วด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริง ว่าขันธ์ห้าเกิดเพราะอาหารนั้นดังนี้หรือ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า เธอทั้งหลายเห็นดีแล้วด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริง ว่าขันธ์ห้านั้นมีความดับเป็นธรรมดาเพราะความดับแห่งอาหารนั้นดังนี้หรือ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า หากว่าเธอทั้งหลายพึงติดอยู่เพลินอยู่ปรารถนาอยู่ยึดถือเป็นของเราอยู่ ซึ่งทิฏฐินี้อันบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างนี้ เธอทั้งหลายพึงรู้ทั่วถึงธรรมที่เปรียบได้กับพ่วงแพ อันเราแสดงแล้ว เพื่อประโยชน์ในอันสลัดออกมิใช่แสดงแล้วเพื่อประโยชน์ในอันถือไว้บ้างหรือหนอ ข้อนี้ไม่อย่างนั้นพระเจ้าข้า หากว่าเธอทั้งหลายไม่ติดอยู่ไม่เพลินอยู่ ไม่ปรารถนาอยู่ ไม่ยึดถือเป็นของเราอยู่ ซึ่งทิฏฐิอันบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างนี้ เธอทั้งหลายพึงรู้ธรรมที่เปรียบได้กับพ่วงแพ อันเราแสดงแล้วเพื่อประโยชน์ในอันสลัดออก ไม่ใช่แสดงแล้วเพื่อประโยชน์ในอันถือไว้บ้างหรือหนอ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า